หลังจากผ่าซีสต์แล้วทำไมถึงเสี่ยงเป็นโรคปอดรั่วคะ
อันนี้ก็ตอบยากนะครับว่าซีสต์อะไรซีสต์ที่ตรงไหนนะครับจริงๆแล้วการที่เกิดปอดรั่วเนี่ยมันหมายความว่ามันอาจจะมีรอยต่อระหว่างผิวชั้นนอกกับทรวงอกด้านในซึ่งแปลว่าการผ่าซีสต์ตรงนี้อาจจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณห้องปอดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคอหรือลำคออะไรทั้งหลายนะครับเพราะว่าเวลาการทำหัตถการอะไรตรงแถวนี้เนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่อาจจะเข้าไปในช่องปอดซึ่งช่องปอดเนี่ยมันจะต้องมีอาศัยแรงดันนะครับเราถึงจะหายใจได้ถ้าแรงดันตรงนี้หายไปปอดก็อาจจะมีแรงดันกดเข้าไปทำให้ปอดแฟบได้เพราะฉะนั้นแล้วซีสต์ที่เกิดขึ้นในบริเวณตรงนี้นะครับที่มีการผ่าตัดเนี่ยถ้าบริเวณใกล้ๆกับทรวงอกก็มีโอกาสที่อาจจะทำให้เกิดรอยแผลได้ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับมันก็อยู่ในขั้นตอนของการผ่าตัดซึ่งมันไม่ได้แปลว่าจะเกิดทุกคนนะครับและแพทย์ก็จะมีการดูแลป้องกันหรือมีการตรวจสอบก่อนและหลังการผ่าตัดอยู่แล้วนะครับจึงไม่จำเป็นต้องไปวิตกกังวลหรือตกใจอะไรเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นในระหว่างการทำหัตถการทางการแพทย์มันก็มีวิธีการแก้ไขให้กลับมาเป็นปกติได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ